หมอจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการฉีด filler ใต้ตาให้ไม่เป็นลำเป็นก้อนทำยังไง เริ่มจากปัญหาที่คนไข้มีเนาะคนเราอายุมากขึ้นน่ะชั้นไขมันชั้นกระดูกมันจะทรุดตัวลงทำให้เป็นแอ่งมากขึ้น วิธีการแบบเก่าที่หมอชอบเจอสมัยก่อนเขาจะมีเทคนิคในการใช้ filler เนื้ออ่อนๆเติมชั้นตื้นๆเพราะกบแปะๆบริเวณใต้ตาเราแล้วคนไข้ชอบมีปัญหามาเนาะจะชอบบอกว่ามันดูไม่เป็นธรรมชาติ มันดูบวมๆมันดูไม่ปกติ การฉีด filler ใต้ตาของหมอ คือการใช้ filler เนื้อแข็งในการ support บริเวณหน้าแก้ม เพื่อดึงและ support บริเวณใต้ตาขึ้นมา หลังจากนั้นใช้ filler เนื้ออ่อนในการเติมบริเวณใต้ตา เพื่อเกลี่ยให้มันดูเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้หมอจะแนะนำในหลาย ๆ เคสในการเติม filler lifting บริเวณขมับบริเวณโหนกแก้มและแก้มตอบ เพื่อดึงบริเวณใต้ตาและหน้าแก้มเราขึ้นมาให้มันดูเรียบเนียนมากขึ้น เหตุผลเพราะว่าหลาย ๆ เคสถุงใต้ตามันเป็นการโผล่ออกมาเนาะ การที่เราช่วยดึงขึ้นมันจะทำให้หน้าดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาติมากขึ้น โดยที่ทำให้ถุงใต้ตาเหมือนจะหายไปค่อนข้างมากเลยครับทำให้หน้าดูเด็กลงและดูเป็นธรรมชาติ ถ้าเราเติม filler ได้ถูกวิธี ถูกจุด และถูกลำดับขั้นตอน เราสามารถมั่นใจกับผลลัพธ์ของเราได้มากขึ้นนะครับ